You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick.
วันนั้นที่ถามแก
สวัสดีครับวันนี้ไก่พาชมชาแนลนะครับวันนี้ก็
พี่พี่หยุดไหมครับวันนี้พี่หยุดไหม โอ้ผมหยุด
เอ่อเป็นวันหยุด
ก็ถามว่าว่า
ของสัปดาห์นะครับคือวันอาทิตย์นะครับก็ได้หยุด
ถามผมจะตัดผม
ในรอบ
โอ้
เอ่อสองเดือนนะครับ
เป็นนั้นพี่ชายถามต่อ
ก็ปกติก็จะทำงานกันตลอดนะครับ
แกเป็นช่างตัดผมเนาะเราก็ถาม
ทำโอกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็ได้หยุดนะครับ
ไม่ถามว่าแกหยุดหรือยัง
ก็เลยถ่ายทำในความเป็นอยู่ของเอ่อที่นี่นะครับในวันหยุดของเราคนไทยนะครับ ว่าวันหยุดแล้วเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ
อยากตัดผม
เพื่อรีแลกซ์ของเอ่อ เอ่อ การทำงานของของของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับนี่ก็ซอยจุต่างแดนนะครับอันนี้คือสักกลินนะครับนี่ครับหรือทรายนะครับ เนี่ยซอยจุ สุดๆเลยนะครับนี่เขาบอกว่า กินที่ที่ที่เมืองไทยไม่อร่อยเท่าอยู่ที่นี่นะครับ
เคยเจอกันแล้วซีซั่นแรกที่
น่าเห็นไหมครับ ครับอันนี้ซีซั่นสองเจอกับ สักกลินนะครับเจอหรือทรายนะครับนี่ครับ ครับเป็นมือกุ๊กนะครับนี่ก็กำลังจะ ทำเอ่อก้อยนะครับ นี่ก็เลย มามาซอยจูนก่อนนะครับนี่ครับนี่เป็นวันหยุดนะครับวันหยุด ของเรานะครับก็ได้หยุด ในรอบ เกือบเกือบสองเดือนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มี นี่ครับ X นะครับ เพิ่งมาที่ต่างประเทศครั้งแรกนะครับวันนี้
พี่เอกวัดนอนครับผม
ครับนี่ก็อีกอีกมุมหนึ่งนะครับของของของห้องนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่ออันนี้ต้มต้มหมูใช่ไหมครับต้มหมู
ต้มหมูครับ
อ่าต้มหมูนี่ครับ อันนี้ก็จะมีน้ำจิ้ม นี่ครับก็วันหยุดของคนไทยนะครับต่างแดนนะครับก็จะ คลายเครียดกันแบบนี้นะครับก็
ความสุขเลยได้มาครับ
ได้หยุดหยุดในในรอบเกือบเกือบสองเดือนนะครับก็ทำงานกันตลอดนะครับ นี่ครับก็บางคนก็นอนพักผ่อนกันไปนะครับ บางคนก็ เอ่อรีแลกซ์กันไปกินเบียร์กันไปนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ เอ่อกับข้าวหรือกับแกล้มครับก็ก็ไม่แน่ใจนะครับอยู่อยู่นี่
น่าจะอยู่ที่กับแก้มครับพี่
<laughs> นี่ครับนี่ก็บรรยากาศของที่นี่นะครับ นี่ครับนี่ก็อิทธิพลนะครับ อิท บังกลาเทศนะครับเจอกันอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
<laughs> มาเล่นซอยจุนะครับอยู่นี่นะครับ เห็นข้างหลังก็จะมีข้าวเหนียวอยู่นะข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ ผมถ่ายข้าวเหนียวไม่ได้ถ่ายคุณนะ <laughs>
ตายกันดีใจ
อันนี้ครับนี่ก็ทรายนะครับเป็นเป็นมือกุ๊กนะครับ
ใส่ขนมสตาร์
นี่นี่ครับ ตั้งแต่มกรานะครับจนมาถึงที่นี่นะครับสิงคโปร์ก็เป็นมือกุ๊กตลอดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดู สกลินครับเขากินนะครับนี่ครับซอยจุนะครับเนื้อสดๆนะครับ ตักน้ำจิ้มข้นๆไปเลยครับราดไปเลยครับ
เกาหลีเนี่ย
ราดอือหือเป็นไงครับเป็นไงเป็นไงรสชาติ เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ สุดยอดอร่อยจนพูดไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันเต็มปาก <laughs> โอ้โห
เก็บได้มะเขือดำข้างในครับผม
นี่ครับตามด้วยมะเขือนะครับ โอ้โห นี่ครับสุดยอดเลยนะครับ
ให้บ้านเรานะจะมีผ้าคีริ้ว
อืม
คันแทนา
อืมแต่ที่นี่ ที่นี่หายาก
ต้องสั่งวันต่อวัน
อ่าที่ที่นี่นะครับต้องสั่งวันตะวันนะครับ อย่างนั้นถ้าไม่สั่งนี่คือไม่ได้กินแล้ว ต้องต้องเป็นคะน้าอย่างเดียวใช่ไหม
ขอหอมผักชีโรยหน่อย
ครับวันนี้ก็ ไก่พาชม ชาแนลนะครับก็มีนำเสนอ เอ่อเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าการทำงานก็คงจะนำเสนอไม่ได้นะครับก็วันนี้ก็มากินกับ เอ่อกับทีมงานนะครับ
เวลาฟัง
ก็
ฝรั่งบอก
ก้อยดิบซอยจุนะครับก็
งูเรียก แต่เวลาอีบอกกันมา
ผมก็กินไป หลายคำอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกทุกทุกคนนะครับที่ยังติดตามไก่พาชม ชาแนลอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องงานก็ยังลงไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวรอจังหวะดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ ไม่ลืมกันนะครับก็ฝากติดตามช่องไก่พาชม ชาแนลด้วยนะครับ เอาครับเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าครับว่าไก่พาชม ชาแนลจะมีอะไรให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่พาชม ชาแนลสวัสดีครับ